สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทดสอบสังคมฟรีไฟ EP ที่ 23 นะครับผมก็นะครับทุกคนสำหรับ EP นี้พี่ท็อปนะครับจะแต่งตัวสายไฮไลท์ไปทดสอบสังคมจีบสาวในแชทโลกนั่นเองก็นะครับทุกคนสำหรับ EP นี้พี่ท็อปนะครับจะแต่งตัวสายไฮไลท์ตึงๆแบบนี้นะครับไปจีบสาวในแชทโลกนั่นเองเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปนี้นะครับพี่ท็อปจะได้สาวหรือเปล่านะครับทุกคนปกตินะครับเราจีบสาวในย่านคนชิลใช่ไหมเปลี่ยนแนวบ้างนะครับทุกคนย่านคนชิลเบื่อแล้วนะครับมาจีบสาวแชทโลกบ้างเผื่อแบบว่าได้ยินเสียงสาวๆแล้วแบบหัวใจมันจะว้าวุ่นไงนะครับทุกคนโอเคและก็ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ยังใช้ชื่อเดิมอยู่นะหนีชัยหอนครับผมและก็ตอนนี้นะครับเพิ่งอยู่แรงแดง4ดาวนะครับทุกคนแต้มก็ 4,900 เนาะและก็ครับสำหรับเซตการแต่งตัวคลิปนี้ก็มีตามนี้ทรงผมบาวันครับหน้ากากไฟและก็เสื้อไฟครับผมเป็นเสื้อบอลไฟเบอร์ 9 นะและก็กางเกงปีกนกครับและก็นี่รองเท้าปีกนกนั่นเองนะครับทุกคนก็แต่งตัวสายไฮไลท์ตึงๆเลยและก็ครับสำหรับท่าทางในคลิปนี้ก็เอาไปตามนี้นะท่าปักธง และก็นี่ครับ XM8 และก็นี่ท่าพาราเฟลนะครับผมมังกรเขียวกอซ่าครับท่าหมัดครับผมและก็นี่ UMP และก็ลูกซองแมงป่องนั่นเองและก็ MP40 และก็ปืนเวล7นะครับนี่นะครับก็มีตามนี้นะครับแล้วก็นี่สกาและก็ครับท่าถ่ายแรงแต่ก็ยังถ่ายไม่ขึ้นนะแล้วก็ปิดท้ายด้วยท่าให้หัวใจนี่เลยนะครับทุกคนโอเคก็ท่าทางเอาไปตามนี้นะครับผมและก็ครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าพี่ท็อปนะครับจะได้สาวในแชทโลกหรือเปล่านะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรานะครับไปทดสอบสังคมจีบสาวในแชทโลกกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับทุกคน let's go ปิ้ว เอาล่ะตอนนี้ก็มาอยู่ในทีมแชทโลกแล้วนะครับทุกคนก็มาเจอสาวสายเติมซะด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรานะครับเปิดไมค์ไปจีบสาวเลยดีกว่านะครับทุกคนจัดไปครับผมเปิดไมค์เลยฮะ ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับผมนายคนไหนครับเนี่ย
ผู้ชายชุดดำ
อ้าวเหรอตกใจนึกว่าแบบผู้ทรงผู้สาวเปิดไมค์มาเป็นเสียงผู้ชายเฮ้ยว่าแต่ผู้สาวคนนี้เขาไม่เปิดไมค์เหรอครับเนี่ย
ไม่เปิดครับ
อ้าวเหรอไอ้ยาเสียดายว่ะผมกะว่าแบบเข้ามาจีบสาวนะเนี่ยนาย
จีบสาวพ่อมึงไปจีบแม่มึงนู่น
เอาเฮ้ยด่าผมทำไมเลยเนี่ยเฮ้ยนายเป็นผัวเขาปะเนี่ย
เออ
เอา จบแล้วหูเสียดายว่ะขอโทษได้ไหมครับพี่ชาย
เออไม่เป็นไรน้อง
เฮ้ยแล้วว่าแต่เนี่ยผมจีบได้ไหมเนี่ยคนเนี้ยผู้สาวคนเนี้ย
มึงเพิ่งขอโทษกูเมื่อกี้แล้วมึงจะจีบมึงเอ๋อป่ะไอสัตว์
เอาเฮ้ยพี่ใจเย็นดิแซวเล่นแซวเล่นนั่นแหละแต่เอาจริงนะเนี่ยผมจีบจริงนะพี่อยากได้อยากได้
ได้แม่มึงอะ
เอาด่าอีกแล้วโหเฮ้ยพี่บ้านพี่แบบเขาสอนให้ด่าคนกันเหรอครับเนี่ย
กูไม่ได้ด่าคนกูด่าไอ้พวกสัตว์หมาแบบมึงเนี่ย
เอา แล้วนี่แฟนพี่จริงปะเนี่ย
เออ
เมื่อกี้แบบ
มึงถามอะไรนักหนาวะ
พี่เมื่อกี้ผมเห็นเขากดท่าให้หัวใจให้ผมด้วยเว้ยพี่
เขาไม่ได้กดให้มึงเลิกมั่น
เอา อะไรเขากดให้ผมเขาหันหน้ามาเนี่ยอีกแล้วเห็นไหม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 
ผมไม่ได้กดให้มึงมึงอย่ามั่นมาก
เขากดให้ผมครับพี่ผมยืนอยู่ข้างเขาในตอนเนี้ย โอ้โห
แล้วเขาอยู่ตัวจริงกับกูอะมึงควยอะไร
โอ้โหจริงเหรอตัวจริงเลยเหรอ เฮ้ย
กูอยู่ด้วยกันประจำ
จริงป่ะพี่โอ้โหแล้วแบบโอ้โหอย่างนี้ผมก็แอบเล่นชู้ยากแล้วอะดิพี่
มึงลองดูมึงก็ลองเล่นดู
เฮ้ยพี่เนี่ยผมแอดเพื่อนไปเขารับเพื่อนผมด้วยเว้ยพี่
อืมแล้วกูก็ไปเล่นชู้กับแม่มึงนะ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เอาจริงเหรอเฮ้ยพี่แม่ผมแก่แล้วนะไหวเหรอ
เออเดี๋ยวก็ตายแล้วเดี๋ยวก็ตายแล้ว
เอา โอ้โหพี่ปากอย่างนี้หูปากอย่างนี้เดี๋ยวโดนนั่นพี่โดนนั่นโดนผมนะผมจะบอกให้
โดนอะไรโดนอะไรโดนอะไรมึง
เฮ้ยผมตบมานักต่อนักแล้วพี่ปากอย่างเงี้ยปากหมาอย่างเงี้ย
เหี้ยอะไร คนอีสานแบบมึงจะทำอะไรกูได้วะ
เอา เฮ้ยพี่รู้ได้ไงเนี่ยว่าแบบผมคนอีสานเนี่ยพี่
สภาพเสียงมึงก็อีสานแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอมั่นใจเหรอพี่
เออกูมั่นใจไม่ได้มั่นหน้าเหมือนมึงอะ
เย้โหพี่แม่งอย่างตึงเลยว่ะโหพี่เนี่ยแล้วแบบเนี่ยผมโคตรรวยเลยเนี่ยแบบผู้สาวเนี่ยเขาน่าจะชอบคนรวยๆนะพี่
เขาชอบคนรวยหรือชอบคนอีสานแบบมึง
เอาก็น่าจะทั้งคู่อะพี่แบบทั้งชอบคนรวยทั้งชอบคนอีสานนะครับพี่ ดูทรงแล้วแบบ
โอ้เขาไม่เอามึงหรอกถ้าเขาเอามึงเขาเปิดไมค์มาคุยกับมึงแล้ว
เย็ดเอาว่ะพี่หูเนี่ยเขาให้หัวใจอีกแล้วพี่
มึงเลิกมั่นดิกูเหม็นหน้าอีสานของมึงว่ะ
เนี่ย โอ้ โหพี่ปากแม่งยังแจ๋วเลยพี่แป๊บแป๊บแป๊บนะแป๊บนึง เฮ้ยทุกคนผมแม่งยังขำเลยอ่ะโหเนี่ยถ้ามันไม่ด่าผมนะ คือถ้ามันไม่ด่าคือผมก็แบบไม่จีบเมียมันต่อแล้วแต่แม่งปากหมาไงปากหมาก็ต้องโดนนะครับผมมาทุกคนปักธงโชว์รวยไปครับผม1ดอกมาครับ1 2 3
Oh my God, it's Timmy.
บอกเลยโชว์รวยไปแฮะตึงๆเดี๋ยวเรานะครับเปิดไมค์ไปขิงมันดูดิว่ามันจะด่าผมอีกไหม เฮ้ยพี่เนี่ยผมรวยพอที่แบบจะจีบเมียพี่ได้ยังครับเนี่ย
ปักธงเดี๋ยวนี้เขาเรียกรวยแล้วเหรอ
นี่พี่นวดนั่นผมปักธงปุ๊บเขาให้หัวใจผมอีกแล้วอ่ะพี่
เขาไม่ได้ให้มึงมึงมั่นอีกแล้วอ่ะไอ้เหี้ยอีสานไอ้ควาย
เอา <laughs> พี่ก็ด่าเบาๆน้อยพี่ก็แบบแรงเกินบางทีอะแล้วแบบเนี้ยคือเอางี้ป่ะเอางี้ไหมพี่คือพี่ปากดีจัดเลยผมอยากตบอะเล่น1-1กับผมสักเกมไหม
Nope. มึงมาคนอีสานแบบมึงกูจะตบให้ร่วงเลยไอ้
เอ้ย เยสเยสเยสอุ้ยปากอุ้ยปากหมาจัดเอางี้ไหมพี่เอางี้ป่ะแบบแพ้เสียเมียวป่ะแพ้เสียเมียวไหมสนใจไหม
เอางี้กูแพ้เสียเมียมึงแพ้เสียแม่
เอ้ยแพ้เสียเมียแพ้เสียแม่ก็มาว่ะเอาดิพี่มาเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาไหมเอาไหม
สมมติแม่มึงมาอยู่กับกูปุ๊บแม่มึงตายทันทีเลย
เย้ <laughs> พี่แม่งโคตรตึงว่ะเฮ้ยเอาอย่างงี้ใช่ไหมแบบแพ้เสียเมียแพ้เสียแม่เอาปะล่ะเอาไหมเอาไหม
เออมามึงมา
เฮ้ย เฮ้ยจริงเหรอจริงเหรอเฮ้ยโอ้โหอ่ะ add เพื่อนก่อน
เดี๋ยวกูจะตบให้ไปนั่งกินส้มตำที่อีสานเลยควาย
เย้อ่ะ add เพื่อน add เพื่อน add เพื่อน <laughs> อย่างชอบเลยเฮ้ยพี่ปากแม่งแบบเฮ้ยปากพี่แม่งแบบ
มากูรับแล้ว
สะทุนหมาปัญญาควายชิบหายเลยพี่ปากพี่เนี่ย
มึงอะปัญญาควายแค่นี้คิดไม่ได้เขามีเมียแล้วเขามีผัวแล้วก็ยังมาจีบ
เฮ้ยชอบ เฮ้ย เอาเฮ้ยถ้าพี่ไม่ด่าผมตอนแรกผมก็ไม่เป็นไรหรอกพี่แต่เปิดมาก็โอ้โหแกแบบแค่แบบโอ้โหแบบผมถามว่าจะจีบก็บอกดีๆก็ได้ว่าเป็นผัวเขา มาด่าทำไมครับพี่
อ่ะสมมติกูไปจีบแม่มึงแล้วพ่อมึงมาด่ากูแบบนี้อะ
เอาแล้วพ่อผมจะไปด่าพี่ทำไมอ่ะ
พ่อมึงก็คงอารมณ์เดียวกับกูอะ
จริงเหรอใช่ใช่เหรอใช่เหรอพี่อุ้ยโทษทีแบบ
เออไม่ใช่มึงลองไปถามพ่อมึงดูดิ
อุ้ยเอ้ยพี่โทษทีนะแบบพอดีแบบผมไม่ค่อยเข้าใจคนมีแฟนไงพอดีแบบอุ้ยคนหล่อๆแบบผมนั่นก็น่าแหละเนาะพี่เนาะหาแฟนยากเนาะ
ไม่เข้าใจคนมีแฟนหรือแม่งเป็นกะหรี่
อุ้ยเอาอุ้ยพี่แม่งแรงว่ะอุ้ยพี่แรงนะเนี่ยเฮ้ยพี่แม่งแรงได้ใจว่ะเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยพี่เนี่ยเขาแฟนพี่เนี่ยมาบอกรักแบบบอกรักผมเนี่ยในแชทเนี่ยแชทในเกมเนี่ยผมแคปให้ดูไหมพี่
มึงมาดอ่ะมึงมาดอ่ะมึงมาหนึ่งหนึ่งก็มาหนึ่งหนึ่งมาอย่ามั่นเยอะ
เนี่ ยเขาให้หัว พี่เขาให้หัวใจผมอีกแล้วโอ้โหนี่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 โหพี่
เขาไม่ได้ให้มึงเลยมึงมั่นมากเลยไอ้เหี้ยอีสานไปนั่งกินส้มตำกับโคตรพ่อโคตรแม่มึงไป
<laughs> เฮ้ยพี่เนี่ยแฟนพี่เนี่ยแบบตอนนี้ก็แบบกำลังเล่นชู้กับผมอยู่ในเกมอ่ะรู้ป่ะ
แล้วมึงรู้ไหมตอนนี้แม่มึงกำลังนอนกกอยู่ตรงไข่กูเนี่ย
เย้ <laughs> เฮ้ยชอบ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 ไปพี่เดี๋ยวผมไปสร้างห้อง1-1ให้ละกันโอ้ยปากแบบ
เออสักที
เฮ้ยปากสุดยอดมากเลยพี่ผมยังชอบเลย ไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับไป1-1กับมันดีกว่าเดี๋ยวผมไปสร้างห้องให้มันก่อนละกันผมยังชอบในตัวนี้แม่งด่าแรงจริงด่าแรงด่าฮาแล้วแบบเฮ้ยปากมันเนาะปากมันน่าโดนสักทีเนาะเชี่ยเนี่ยนะผมพูดจริงเลยแล้วคือแบบโอ้โหด่าแบบทุกซอกทุกมุมอะโอเคก็ขออภัยด้วยนะเดี๋ยวผมจัดการให้แล้วกันนะที่มันด่าแบบไป ว่าอะไรนะไปแบบอีสานอะไรเงี้ยปัญญาอ่อนคนแบบนี้อย่าไปสนใจอย่าไปให้ค่านะครับทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับไป1-1ไกตัวปากดีนี่ดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับทุกคนแพ้เสียเมียแพ้เสียแม่ครับผม <laughs> ไปทุกคน let's go ครับผม ปิ้ว เอาล่ะตอนนี้มาอยู่ในเกมแล้วนะครับทุกคนแหม่เมื่อกี้นะก็โดนแบบชุดใหญ่ไปเลยนะครับทุกคนปากยังหมาเลยตัวเนี้ยเดี๋ยวผมสั่งสอนให้หน่อยละกันนะครับผมแหมเล่นถึงบุพการีอย่างนี้ก็ต้องโดนดิครับบอกเลยโดนผมแน่นอนนะฮะไปทุกคน let's go วิ่งครับผมบอกเลยนะครับผมคลิปนี้มาแบบสายไฮไลท์จัดๆนะฮะ เยส เชียยิงไม่โดนเอาวางไอ้วอลบักว่ะ ไปไหน อู้หูยิงไม่โดน อาจ้าเอ๋ตัวเอง โอ้โหโดนตัว อาจ้าเอ๋ โอ้โหมันบักไอวอลผมว่ะ โอ้โหลากหัวไม่โดน โอ้โหไม่ตาย อยู่ไหนไอ้หนุ่มอยู่ไหนมาครับผมเมียเองต้องเป็นของข้า เมียเองก็ต้องเป็นของข้าไอ้น้องโอ้โหมันอึดจังวะ หัวโยกครับผม แล้วคือมันซื้อแค่ปืนแบบปืนปัญญาอ่อนมายิงผมอ่ะ มันเล่น1-1ยังไม่เป็นเลยอ่ะตั้งไอ้วอยังกากเลย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะงงจริงแม่แล้วแบบนี้จะรักษาเมียตัวเองไว้ได้ยังไงครับเนี่ยเดี๋ยวสาวแบบเขาเจอคนโหดกว่าตึงกว่าเดี๋ยวเขาก็แบบเดี๋ยวเหลียวมองนะเหลียวมองนะเว้ย ไปทุกคน let's go แล้วคืออย่างฮาเลย ท้าผมแพ้เสียแม่เฉย <laughs> ปัญญาอ่อนชิบเป่งเลย ไปทุกคน let's go ครับ เย็ดเย็ด เย็ดเย็ด อุ้ยอุ้ยเฉียวเฉียวเฉียวหัว เอ้ยเอ้ย โอ้โห เอ้ยกระโดดยิงผมด้วย โอ้โหยิงไม่โดน เยสสเต็ปจิงโจ้ว่ะ เอ้ยสเต็ปจิงโจ้เว้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้โหวางไอ้วอลผิดแฮะ โอ้โหยิงไม่โดน 1-1เกมแรกของอาทิตย์เลยมั้งเนี่ย เฮ้ยโอ้โหหวัดดี อุ้ยโอ้โห ยิงยากเว้ยไก่ตัวเนี้ย โอ้โหอึดจังวะ มันเอาตัวอะไรมาวะลูกซองยังยิงแบบเม็ดละ9อ่ะ เฮ้ยมันวางไอวอลไวอยู่นะ แต่ก็นั่นแหละเสียอย่างเดียวเสียอย่างเดียวเลย เอาหัวโยกฮะเสียอย่างเดียวคือมันเล่น1-1ไม่ค่อยช่ำอ่ะไอตัวเนี้ยผมว่านะ โอ้โห1-1ไม่ช่ำแบบนี้ก็เสียเมียสิครับบอกเลย ไปทุกคนต่อครับผม เมื่อกี้ก็ว่าวไปหลายเม็ดนะเมื่อกี้แบบเกมเมื่อกี้คือแบบว่าวจัดเลยอ่ะพื้นที่มันแคบเว้ย นี่ต้องเป็นด่านนี้เว้ย ต้องเป็นด่านนี้น่าจะได้อยู่นะครับทุกคน ไปครับผมวิ่ง รีบปล่อยตัวดิเฮ้ย อยากเห็นสีหน้าคนเสียเมียแฮะทุกคน Let's go let's go เมื่อกี้ผมแอบส่อง ID เมียมาแล้วมี IG มี IG แต่แบบขอเก็บไว้เองแล้วกันนะครับทุกคน อาจารย์เอ๋ตัวเอง เอ้าทะลุไอวอ หวัดดี หวัดดีจ้ะ โอ้โหไม่โดนหัวเฉยระยะนี้ โอ้โหไม่โดนอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยเจ็บ ทำไมผมรู้สึกว่ามันตึงขึ้นเรื่อยๆวะ หรือว่าผมเล่นกะเอ้ย มึงอย่า ไอ้ห่า <laughs> มันเล็งหัวผมเมื่อกี้ มันเล็งหัวผมอยู่อ่ะ อุ้ยยิงยากว่ะ เฮ้ยยิงยากจริง เฮ้ยทำไมผมยิงมันไม่โดนเลยวะ หัวโยก เฮ้ยแปลกๆผมรู้สึกว่าผมฝีมือตกว่ะทุกคนจริงนะ ผมรู้สึกฝีมือตกเป็นไรวะ ยิงไม่โดนเลยอะ ระยะที่แบบว่ามันจะยิงได้แต่มันยิงไม่โดนเว้ยขออภัยนะทุกคนขออภัยขออภัย คือยิงไม่โดนจริงนะให้หลอนจัดเลยอะ เดี๋ยวลองซื้อปืนอื่นไปเล่นดิ ปืนนี้ละกันนะครับทุกคน ปัง ปัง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  เพื่อมันยิงไวอ่ะ ผมรู้สึกว่าสับปืนยิงแบบเมื่อกี้มันยิงไวมากเลย จ้าเอ๋มา หัวโยกฮะ นี่ปักธงไปเลย ได้อยู่ได้อยู่นะฮะต้องแบบเล่นให้ชินก่อนนะครับผม ไปทุกคนต่อเลยต่อเลย ใส่ไปเลยครับผมยาวๆท้า1-1แพ้เสียเมียอ๋อแพ้เสียเมียผอเฮ้เสียเมียเสียแม่หรอ <laughs> อย่างชอบเลย แล้วคือแบบปากมาเล่นพ่อเล่นแม่หมดเลยไอ้ตัวเนี้ย ยังขำอ่ะ ไปรีบปล่อยตัวครับ GM ผมรีบครับผม อยากปิดงานไวๆ อยากเห็นแบบไอ้ตัวปากดีที่แบบว่าเล่น 1-1 ก็แพ้ผมอะไรเงี้ยโอ้ยเอ้ย เฮ้ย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  ระยะไกลเหรอฮะระยะไกลเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เย็ดเย็ด เฮ้ยตัวนี้อยู่ clan แบบ clan ดังด้วยนะ clan ดังนะไอตัวเนี้ย เฮ้ยได้อยู่นะ แต่ก็ไม่ได้ดังมากนะครับทุกคนแบบกลางๆนะก็ติด top 10 ประเทศไทยอ่ะพูดงี้ดีกว่านะฮะก็ น่าจะอยู่ top 10 แหละนะฮะ clan นี้แต่ก็แบบไม่ค่อยมีชื่อเสียงมากนะครับทุกคน พอเคยได้ยินอยู่นะครับผมก็น่าจะดังแหละสำหรับคนเล่น Free Fire ก็น่าจะดังแหละ clan เนี้ย แต่ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงผมเซ็นเซอร์หมดทุก clan นะครับทุกคน ไปต่อไปต่อ เอาเหรอเอาเปล่า หัวโยกสิครับเล่นอย่างนี้เล่นอย่างนี้ก็หัวโยกสิครับ แม่เล่นแบบไม่วาง ice wall ก็โดนผมนี่ฮะทุกคน step มันดีกว่า step แบบโยกลงโยกหลบอะไรเงี้ยดีกว่าเมื่อกี้มันโง่มันยิงผมไม่โดนขนาดแบบผมอยู่ที่สูงกว่านะเว้ย ที่สูงกว่า แบบบนเขาเรียกว่าอะไรนะคอนเทนเนอร์อะไรทุกอย่างลืม ผมอยู่สูงกว่ามันยิงไม่โดนนะฮะทุกคนถ้าอยู่บนเนินเขาว่าไปอย่างนะฮะ เศร้าใจเศร้าใจนะทุกคนก็ปิดไปด้วยสกอร์5-1เนาะไปทุกคนเดี๋ยวเราไปคุยกับมันหน้าล็อบบี้ดีกว่าไม่รู้ว่าชวนมาแล้วแบบจะมาหรือเปล่านะครับทุกคนไปทุกคน let's go ครับผม โอเคตอนนี้ก็มาอยู่หน้าล็อบบี้แล้วนะครับทุกคนไอตัวปากดีเมื่อกี้นะครับก็อยู่หน้าล็อบบี้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวพี่ท็อปนะครับจะชวนมันมาคุยดูแล้วกันนะครับตอนแรกก็แอบคิดนะว่ามันลบเพื่อนผมแล้วหรือเปล่านะสรุปเฮ้ยเดี๋ยวนะเข้ามาอย่างไวเลยเว้ยเฮ้ย แปลกดีเว้ยเฮ้ยแล้วคือตอนแรกก็แอบคิดนะว่ามันจะลบเพื่อนผมหรือเปล่าสรุปไม่ลบก็สวยสิคะเปิดไมค์ดิ ฮัลโหลครับพี่ชาย
ว่าไงน้อง
เฮ้ยแพ้ผมได้ไงครับเนี่ย
อันนี้พี่เพิ่งกลับมาเล่นอ่ะ
ใช่หรอเฮ้ยข้ออ้างปะเนี่ยข้ออ้างเปล่า
ข้ออ้างเฉยมึงดูกูเล่นดิ
เฮ้ยเล่นอย่างโง่อ่ะพี่
ก็กูเพิ่งกลับมาเล่น
เฮ้ยพี่แล้ว
กูไม่ได้อินเกมเดียวเหมือนมึง
โอ้โหครับพี่เอ้ยแล้วผู้สาวไปไหนแล้วว่าแฟนพี่อยู่ไหนอ่ะ
เจอ
เฮ้ยชวนมาดิพี่ชวนมาเอ้ยมาว่ะเฮ้ยพี่อันนี้แบบเอาเมียมาแบบถวายผมปะเนี่ยใช่ไหม ใช่ไหมพี่
ควาย
เอาเฮ้ยพี่ไหนบอกแพ้เสียเมียไงครับ
เขาไม่เอามึงอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่กูหรอกมันอยู่ที่เขาเว้ยเขาคือเขาไม่เอามึงเขาไม่ชอบมึงอ่ะ
เอ้ย เฮ้ยหูเดี๋ยวเขาก็ชอบอะพี่แบบขอไอจงไอจีได้ไหมไอจงไอจีอะไรเงี้ย ได้ไหม
เมื่อไหร่อ่ะเมื่อไหร่มึงจะเลิกเอออ่ะ
เอาผมอยากเป็นชู้กับเมียชาวบ้านนะพี่ไม่ได้หรอ
แม่มึงก็ระวังดีๆนะ
เฮ้ยระวังอะไรเหรอพี่
ระวังโดนกูอ่ะ
เย้โอ้โหปากดีจัดไปพี่ไป ไม่อยากเอาเหมือนกันอ่ะเมียพี่โอ้โหก็นั่นแหละเนาะพี่ไปแล้ว อะไรของมันก็ไม่รู้ทุกคนอย่างหลอนเนี่ยมันจะเล่นแม่ผมอย่างเดียวเลยอ่ะมันเป็นจอดี้หรือไงวะเนี่ยโอ้โหน่ากลัวชิบเป่งเลยคนแบบเนี้ย <laughs> คือแบบมันจะล่อแม่ผมอย่างเดียวเลยโหสภาพโอเคทุกคนก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็หอมปากหอมคอไปนะครับผมก็โดนผัวเขาด่ายับเลยโดนผัวสาวด่ายับนะฮะทุกคนก็ นั่นแหละนะครับขำๆไปก็แล้วกันนะครับทุกคนอย่าไปคิดมากเนาะก็แบบฮาๆนะครับผมก็คลิปนี้นะครับประมาณนี้แล้วกันพี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนแล้วก็นะครับสำหรับคลิปหน้าอยากให้พี่ท็อปทำคลิปอะไรอยากให้พี่ท็อปทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวจัดให้นะครับผมและก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย